สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณหลังให้โชค สิบ งวด รุ้นรวย สิบเจ็ด มกราคม พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาเลขเด็ดกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นจากนักใบ้หวยชื่อดัง เหล่าคนบันเทิง หรือสื่อออนไลน์ต่างๆ และวันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดที่วัดบึงบาประภาสวัสดิ์มาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยได้มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพร และแก้บนท้าวเวสสุวรรณ ไอ้ไข่วัดบึงบา พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา และมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันอย่างต่อเนื่อง โดยนางสาวออนนำรถจักรยานพร้อมด้วยเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่หลังได้โชคก้อนโต โดยเล่าว่าตนเองได้มาขอพรจากไอ้ไข่วัดบึงบา ว่าขอให้ถูกรางวัล แล้วตนเองก็ได้กลับไปซื้อสลาก ปรากฏว่ามีโชคได้เงินมา สี่แสนกว่าบาท วันนี้จึงได้นำจักรยานพร้อมเครื่องเซ่นมาแก้บน ก่อนกลับได้ล้วงบอลเสี่ยงทายในไหเงินไหทองได้เลข ห้าสาม ห้าสาม ขณะที่นางมณีเจ้าของร้านขายของชำย่านคลองหก ได้นำเครื่องเซ่นมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณหลังได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในงวดที่ผ่านมา โดยได้กล่าวว่าตนได้โชคจากท้าวเวสสุวรรณมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบงวด ได้เงินรวมๆแล้วก็หลายแสนบาท จึงเดินทางมาแก้บนและขอพรท้าวเวสสุวรรณ ก่อนหวยออกทุกครั้ง จะกลับไปซื้อเลขที่ตนต้องการ แล้วก็ถูกรางวัลมาเรื่อยๆ ครั้งนี้จึงเดินทางมาแก้บนและขอพร ซึ่งครั้งนี้ได้เลขธูป ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสาม อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีรับทรัพย์ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ